สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระเบียงห้องนอนของโอ๊ตนะครับ เป็นระเบียงเล็กๆที่ พื้นที่ใช้สอยน้อยมากนะครับ แต่โอ๊ตก็อยากจะ ทำพื้นที่นี้ให้เกิดความสุขนะครับ ก็เลยพยายามสรรหานะครับ อะไรมาตกแต่งนะครับ แล้วก็อาจจะ ในอนาคตอาจจะทำตรงนี้นะครับ ให้เป็นพื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ในตอนที่ ไลฟ์สดอาจจะขยับขยายหรือว่าตกแต่งดีๆกว่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็มีงบประมาณนะครับ แต่ตอนนี้ เท่าที่มีตอนนี้นะครับ ก็แตนแตนนะครับ ก็เป็นต้นไม้ในตระกูลของ ในส่วนของกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ตัวของบอน แล้วก็ต้น โป๊ยเซียนนะครับ แล้วก็ สับปะรดสีนะครับ ที่ปลูกไว้ตอนนี้นะครับ ซึ่งบริเวณ ระเบียงนะครับ มันไม่ได้กว้างมากนักนะครับ แต่ก็จะอยู่อย่าง สุนทรีนะครับ ตอนนี้วันนี้นะครับโอ๊ตได้ซื้อเงาะกับลำไยมานะครับ โอ๊ตก็จะอยากปรับปรุงนะครับ ตรง มุมเล็กๆนี้นะครับ ให้ มีความสุขนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะออกเดินทางของวันนี้นะครับ ให้มีความรู้สึกคิดถึงบ้านนะครับ โอ๊ตก็จะยกตรงนี้ออกแล้วก็ในส่วนของตัว พานผลไม้นี้นะครับ เอามาใส่ นี่นะครับ มันก็จะเป็นมุมเล็กๆที่สามารถ เพิ่มอรรถรสและก็ดื่มด่ำบรรยากาศในยามราตรีค่ำคืนได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของตรงนี้นะครับโอสามารถ ในอนาคตนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นโคมหรือว่าอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีต้นไม้แขวนนะครับ ที่เยอะกว่านี้นะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ปรับปรุงเพื่อที่อยู่อย่างจะมีความสุขแล้วก็ นะครับในอนาคตอาจจะไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโอ้โหนะครับโอ๊ตซื้อมาอย่างละ2กิโลนะครับ ซึ่งมันได้เยอะมากแล้วก็มันไม่แพงนะครับ มันถูก คือเงาะนี้ อยู่ที่ราคากิโลละ30นะครับ ในส่วนของลำไยก็กิโลละ30เช่นกันนะครับ3โลร้อยนะครับ ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็จะได้มาทำการตกแต่งตรงนี้ เพราะว่าโอ๊ตเป็นคนที่ ชอบนะครับผลไม้นะครับ ก็พยายามสรรหาอะไรมาตกแต่งให้มันดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็ เราก็สามารถทำความสุขของเราเล็กๆในแต่ละวันได้นะครับ ความสุขเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะคะเป็นตุ๊กตานะคะ เป็นหุ่นกระบอกนะครับ อารมณ์ประมาณว่าหุ่นกระบอกคล้ายๆกับของพม่าของไทยนะครับ แต่ว่านี้เป็นหุ่นกระบอกที่เป็นของฝากของที่ระลึกมาจาก ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่บาหลีนะครับ เป็น ปั้นแบบบาหลีนะครับ ถ้าซูมดูใกล้ๆก็น่ารักนะครับ แฝงไปด้วยความมีน่ากลัวเล็กน้อยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะครับ ถือได้ว่าเป็นศิลปะที่มีมนต์ขลังนะครับ ราวกับมีชีวิตนะครับ จิตใจ <laughs> นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ก็เป็นความสุขเล็กๆระหว่างวันนะครับโอคิดว่าถ้าถ่ายรูปออกมาแล้วก็จะสวยมาก ถ้าสมมุติว่าผ้าขนหนูนั้น <laughs> เอาผ้าขนหนูออกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วถ่ายรูปด้วยกล้องสวยๆนะครับ ก็จะออกมาสวยงามนะครับ แล้วเวลาพลบค่ำแล้วก็มีเชิงเทียนจุดเทียนนะครับ ก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ กับการนั่งที่ดื่มด่ำบรรยากาศในยามแลงนะครับ <laughs> หรือว่ายามเย็นๆ หรือว่าอาทิตย์อัสดงนะครับ สามารถมองพระอาทิตย์ตกดินจากระเบียงของบ้านโอ๊ตได้นะครับ โดยเห็นภูเขาดอยสุเทพนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์สดที่ระเบียงที่บ้านโอ๊ตนะครับ แล้วก็นะครับ ก็ฝากกดติดตามโอ๊ตด้วยนะครับนะกด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่างๆ แล้วสามารถนะครับ FC สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อยากให้โอ๊ตทำคลิปแนวไหนนะครับ หรือว่าอยากให้โอ๊ตพาเที่ยวที่ไหนนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะได้นะครับ มาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะถ่ายรูปปกสวยๆให้นะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ